ทั้งสองทีมครับ
นะครับก็สถานการณ์ของ
น่าสนใจ
BG นั้นไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่
กัน เปิดเข้าไปโฉบมาโหม่งลูกนี้ออกชนคานครับโอ้โห
มาใหม่ครับบางกอกกล๊าสยิงไกลบ้างครับลูกนี้บอลตกพื้น
โอ้โหเลยครับซ้ำเน่งๆออกไปครับ เดี๋ยวชาติแทงเข้าไปเอ้าเดินบนแล้วยิงลูกนี้เอาชนคานแล้วครับ
โอ้โหเพียงแม่หวาดเสียว
จ่ายยัดเข้ามาครับมีพื้นที่แล้ว ไหลมาให้ชาตรียิงเรียบร้อยครับหนึ่ง
ศูนย์ครับประตู
โอ้โหยิงคมจริงๆครับชาตรีฉุนทะเลราชพลเปิดเลียดเข้ามาเอาครับทะลุขึ้นมาแล้วครับแล้วจังหวะนี้ได้ยิงก็เรียบร้อยครับ1-1ครับมาเหมือนกันครับ
ได้
และเป็นภูวดลสุวรรณชาติครับ
ติดเซฟครับกฤษกรเกิดผลครับมาต่อครับลูกยิงสรุตะโอ้โหเรียบ้ร้อยครับ
โอ เรียบร้อยครับ
ดีครับ
โอ้โหยิง ตรงนี้เหลือกินครับโอ้โห 2-1 แล้วไปเป็นช่วงทดเวลาเจ็บ
ชนะชัยนาท FC ไปได้ครับ2
ก็ถือว่า เป็นเกมที่
68ครับก่อนที่ภูวดลสุวรรณชาติครับยิงตีเสมอนาทีที่72